เจ้าหน้าที่บริหารคณะผู้บริหารบริษัท CRC ไทยวัสดุจะมอบหมายจากท่านปริญญาบุษศาสตร์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เนื่องจากประธานในการจัดงานรัฐพิธีนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีจะมีพิธีการเปิดสาขาสระแก้ว ในศักยภาพของจังหวัดสระแก้วเป็นอย่างมาก อย่างที่จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2000 ส่งผลให้ยอดธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้นประมาณ 20 ถึง
1และตอนนี้ไทยวัสดุอรัญประเทศสาขาและในการนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขสื่อมวลชนนะคะ เก็บภาพได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เรียบร้อยนะคะ
ผมก็เลย บอกเขาว่า